ขอโทษนะครับ
ขอไม่ตอบนะคะเดี๋ยวไม่สะดวกจะตอบ ขอโทษนะคะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เล่นใหญ่มากครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเรื่องราวนี้ครับวันนี้ฮะจะมีหนุ่มๆถึง4ท่านด้วยกันนะครับเป็นหนุ่มหล่อจิตใจดีแต่ใครเนี่ยจะเป็นคู่แท้ตัวจริงของพี่ปอนะครับต้องติดตามรายการนะครับ อ๋องทำจมูกด้วยนะครับจมูกดีมากเลยใช่ครับใช่
พี่แก๊ปนะคะ
ผมไปกาญจนบุรีครับ
ไปกาญจนบุรี
สมมติเราเป็นสื่อมวลชนนะครับก็อาจจะช่วยเรื่องของการประชาสัมพันธ์ช่วยไปลงแรงบ้างนะครับ
พี่แก๊ปพี่โอ๊คพี่โจ๊กแล้วก็พี่คิวนะคะกำลังจะมาทำดนตรีเปิดหมวกค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
พี่อ๋องพี่โอปอครับ
คุณผู้ชมค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดาวอาสาค่ะและอย่างที่คุณอ๋องบอกว่าวันนี้เราต้อนรับ4ดาวอาสาหนุ่มหล่อของเราขอเสียงปรบมือดังๆจากแขกผู้ชมในห้องส่งนะคะให้กับคุณโจ๊กคุณโอ๊คคุณแก๊ปและคุณอิคคิวค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับที่มีคุณผู้ชมในห้องส่งที่อยู่ด้วยกันวันนี้นั่นเอง
ไม่มีเลย
เอาล่ะวันนี้นะครับบรรยากาศอบอุ่นมากเพราะว่าทั้ง4หนุ่มเนี่ยนะครับได้ไปร่วมกิจกรรมที่เรียกว่าเป็นจิตอาสามากๆในโครงการกระดาษดำกับกระทิงแดงนั่นเองนะครับที่สนับสนุนและก็ผลักดันนะครับน้องๆนักศึกษานักเรียนเนี่ยนะครับไปลงค่ายอาสากันแล้วก็พัฒนาชุมชนนั่นเองครับ
ใช่แล้วเดี๋ยวเรามาย้อนถามกลับมาคุยกันดีกว่าว่าใครไปไหนบ้างเริ่มจากใกล้ตัวเราพี่โอ๊คไปไหนมาบ้างคะ
ผมไปมัสยิดซอลาฮุดินครับที่จังหวัดพังงาครับไปร่วมกับน้องๆมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับผมไปสร้างลานอเนกประสงค์
ถูกต้องแล้วคุณโจ๊กครับ
ผมไปโรงเรียนห้วยหินลาดในครับที่เชียงรายกับน้องๆมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับผมก็ไปสร้างอาคารเหมือนกันเป็นอาคารอเนกประสงค์อาคารเรียนอะไรเงี้ยฮะ
ก็ให้ใช้ได้หลายอย่างอะไรแบบนี้
ก็มีพังงาแล้ว
เชียงรายนะครับ
แล้วพี่แก๊ปล่ะคะ
ผมไปกาญจนบุรีครับ
ไปกาญจนบุรี
โอ้ย ที่มีเทศกาลหนังเมืองกาญใช่ไหมฮะผมชอบมากเลย
พี่คิวต้องพูดล่องแพเมืองกาญ
ครับ
เป็นไงบ้าง
กาญจนบุรีครับไปโรงเรียนบ้านหนองไก่ต่อ
ค่ะ
ผมจะเป็นน้องม.ศิลปากรครับ
นะครับแล้วของพี่คิวครับ
ผมขึ้นเหนือครับไปเชียงใหม่นะครับไปที่โรงเรียนนะครับกิ่วสแวกใหม่ครับตำบลบ้านทับนะครับอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ครับไปสร้างอาคารอเนกประสงค์นะครับกับศูนย์อาสาสมัครนะครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปางน้องๆเข้าไปช่วยกันเยอะนะครับ
ทั้งสี่หนุ่มเนี่ยไปทำอะไรกันมาบ้างครับ เริ่มที่พี่โอ๊คก่อน
พี่โอ๊คเนี่ยฉันอีกแล้วเหรอ
ใช่สิพี่โอ๊คจากพังงาครับ
ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เกลียดที่ตบมือไล่ไปเรื่อย
ครับผมตัดเหล็กผสมปูนนะครับแล้วก็เข้าไปช่วยเขาฉาบปูนปีนขึ้นไปชั้น2นะครับแล้วก็แบบเอาปูนไป
ชั้นสอง
เขาเรียกว่าอะไรก่ออิฐแล้วก็แบบสร้างเป็นกำแพงขึ้นมา
คือก็ทำแบบก่อสร้างเอง
จริงจังเลยทางเชียงรายครับคุณโจ๊ก
เชียงรายครับตอนผมไปผมก็ไปช่วยเขาเลื่อยไม้ ก็มีทาสีมันเริ่มเป็นท้ายๆแล้วทาสีในตัวอาคารแล้วก็มียาแนว
ทางผู้ชายของคุณล่ะ
พี่แก๊ปทำอะไรบ้างคะ
ครับผมแล้วก็จริงๆก็จะขั้นตอนคล้ายๆของโจ๊กคือไปช่วงที่เขาแบบทำไปเยอะแล้วนะครับผมไปถึงก็ทาสีแล้วก็ปีนนั่งร้านขึ้นไปทาสีเหมือนกันแล้วก็เข้าไปยาแนวกระเบื้องเนี่ยฮะแล้วก็มีผสมปูนอะไรอย่างนี้ใช่มียาแนวสนุกนะครับต้องลองดูนะ
อิคคิวเป็นไง
อิคคิวได้ยาแนวอ่ะเขาไหมทุกคนได้ยาแนวนะ
คือช่วยเรื่องของ ผสมปูนนะฮะที่ทำกันก็คือผสมปูนช่วยแบบดูเรื่องของแบบอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยการทำแบบนี้เนี่ยมันเจ๋งไงคือเราดูเผื่อมาปรับใช้เผื่อไปทำที่อื่นต่อนะครับเพราะว่าโครงสร้างต่างเนี่ยมันต้องเป็นโครงสร้างที่แข็งแรงแล้วก็ถาวรเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้เข้าไปในที่นั้นบ่อยๆก็คืออยากจะสร้างให้มันแข็งแรงและอยู่ได้นานๆอยู่เป็น10-20 ปีก็เลยทำงานกันละเอียดนิดนึงครับคือการวางองค์วางอิฐนี่ก็คือทำแบบจริงจังเลยคือน้องๆเขาก็ไปศึกษามานะคือจริงๆแล้วไม่ได้เรียนคณะแบบเกี่ยวกับเรื่องของการทำ interior หรือการทำ structure จริงๆแต่ว่ามันทำได้ฮะก็คือทุกอย่างเนี่ยไปศึกษามาทำด้วยใจครับทุกอย่างคือชาวบ้านเขาเนี่ยปกติเนี่ยที่หมู่บ้านนั้นเนี่ยเขาสร้างบ้านกันเองอยู่แล้วไม่ได้สร้างไม่ได้จ้างช่างก็จะมีคนที่ใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านด้วยแล้วก็นักศึกษาที่ศึกษามาด้วยนะครับก็มาร่วมแรงร่วมมือกันครับทำมาบ้านก็คือทำเท่าที่เรามีกำลังทรัพย์ช่วยเขานะครับมันไม่ได้เลิศหรูแต่ว่ามันก็อยู่ได้ถาวรครับ
เห็นบ้างแสดงว่าสิ่งที่ลงไปทำครับทำด้วยใจสิ่งที่ได้กลับมาเนี่ยก็ได้ใจกลับมาแล้วได้ความประทับใจไว้นึกถึงด้วย
เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อนะคะกับทั้ง4หนุ่มนี้ค่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะพักเรามีเรื่องราวดีๆมาฝาก
ใช่แล้วนะฮะเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆเลยนะครับเขาได้จัดแสดงนิทรรศการครับผลงานภาพวาดของเยาวชนครับที่ได้รับรางวัลในโครงการจินตนาการสืบสานวรรณกรรมไทยโดยได้ถ่ายทอดความคิดสร้างสรรค์มากมายนะฮะที่เกิดจากการอ่านหนังสือวรรณกรรมไทยในหัวข้อความสุขจากการให้นั่นเองแล้วก็บรรยายผ่านเทคนิคที่หลากหลายแล้วก็สวยงามมากๆเลยครับ
ค่ะโดยนิทรรศการครั้งนี้นะคะจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึง 25 ธันวาคมค่ะที่หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครชั้น 1นะคะและรายได้จากการจำหน่ายทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆเราจะนำไปสมทบทุนกับมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะคะเพื่อสนับสนุนการศึกษาของนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์
ครับผมเดี๋ยวตอนนี้พักกันสักครู่เดียวแต่ก่อนพักครับมีหนึ่งช่วงรออยู่อาสาตาไวครับ
อาสาตาไว
คุณผู้ชมครับรายการดาวอาสาวันนี้เนี่ยฮะเรียกว่าเจาะลึกการคิดดีทำดีของทั้ง4หนุ่มเลยนะครับวันนี้ฮะอ๋องพามา1ร้านครับที่สามารถทำให้ภายนอกของเราเนี่ยนะครับดูดีได้เลยนะครับนั่นคือร้านตัดผม Blue Harbor นั่นเองนะครับข้างในจะเป็นไงเนี่ยนะครับไปเดี๋ยวอ๋องพาไปดูครับ และตอนนี้นะครับเราอยู่กับผู้จัดการร้านนี้แล้วนะครับ Blue Harbor ครับคุณนิธิครับสถาปิตานนท์สวัสดีครับร้านนี้มีคอนเซ็ปต์ที่มาที่ไปไอเดียยังไงบ้างครับ
คอนเซปต์ของร้านเนี่ย ค้นพบว่าร้านตัดผมโบราณสมัยก่อนเนี่ยมันจะอยู่ตามท่าเรือเป็นที่มาของคำว่า Blue Harbor แล้วก็เป็นที่มาของคอนเซปต์ร้านที่มันจะออกเป็นแนวเรือ
เรือหน่อยนึง
หรือว่าร้านที่อยู่ตามท่าเรือ
ครับผม
ลูกค้าเรามีหลากหลายเลยอยากให้มันมีความเป็นส่วนตัวระดับหนึ่งทางร้านเราก็มีให้บริการจริงๆว่าหัวจรดเท้าเลย
ครับผม
ตัดผมไปนวดเท้าไปด้วยก็ได้
ถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจนะครับสามารถมาใช้บริการที่นี่ได้เลยนะครับร้าน Blue Harbor นั่นเองครับอยู่ที่ชั้น 2 K Village สุขุมวิท 26 ครับ
ตอนแรกคิดว่าอุ้ยต้องเกรดแน่ๆเลยโปรเจกต์จบอะไรเงี้ยดีว่าต้องได้เกรดอะไรเงี้ยเขาบอกไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวอะไรกับการเรียนของมหาวิทยาลัยเลยนะครับ